สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็มาต่อกันนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่2นะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda City นะครับเป็นของปี 2017 นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับเป็นขอบ 15 นิ้ว นะครับวันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับเลื่อนลงไปดูคลิปก่อนหน้านะครับจะมีรถ Honda City ท่านหนึ่งนะครับของลูกค้าท่านหนึ่งมาเปลี่ยนล้อตัวท็อปของปี 2017 นี่แหละเป็นรุ่น Minor Change นะครับตัวนี้เป็นตัวรอง นะครับจะเป็นขอบ 15 นิ้วติดอยู่กับยางมิชลิน นะครับสเปคจะเป็น 176515 นะครับผม นี่นะครับผม 176515 นะครับสเปคเดิมของเขานะครับก็เป็นมิชลิน Energy XM1 นะครับมิชลิน Energy อันนี้คือรุ่นนี้ก็คือขึ้นชื่อเรื่อง เขาเรียกอะไรประหยัดพลังงาน นะครับผมลายของเขานะครับโดยรวมนะครับของ Honda ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ว่ารถรุ่นอะไรก็ตามนะครับส่วนใหญ่จะเป็นล้อหน้าเงาแล้วก็โทนดำครับทำใหม่หมดส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้แล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูยางก่อนนะครับยางนะครับมิชลินตัวนี้เลยนะครับนี่สภาพใหม่ๆนะครับเดี๋ยวรบกวนจะเปิดแฟลชหน่อยนะครับ นะครับตรงนี้นะครับคืออะไรตรงนี้คือครีบยาง นะครับครีบยางนะครับเป็นเส้นๆแบบนี้เห็นเป็นครีบเลย นะครับผมเห็นชัดเจนนะครับอันเนี้ย บ่งบอกถึงยางใหม่นะครับเพราะว่าตรงนี้ทั้งหมดนะครับจะโดนถนนเมื่อใช้งาน นะครับยางบางรุ่นจะเป็นตุ่มยางบางรุ่นจะเป็นครีบนะครับเช่นมิชลินนะครับมิชลินจะไม่มีตุ่มนะครับจะเป็นครีบยาง นะครับผมเดี๋ยวดูหลังล้อก่อน นะครับผม ว่าเป็นล้อแท้จริงหรือเปล่านะครับ ล้อแท้ไหมนี่นะครับผม Honda Motor นะครับสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับผมให้ดูแบบกระจ่างเลยนะครับลูกค้าเวลามีลูกค้ามาหน้าร้านเงี้ยมาเจอผมเนี่ยเขาบอกว่าชอบมากเลยนะครับเพราะว่าผมให้ดูทุกอย่างเลยนะครับอันนี้เราไม่มีหมกเม็ดเลยนะคือล้อแท้ก็คือแท้นะครับไม่แท้ก็คือไม่แท้แล้วก็ล้อไม่แท้ผมไม่มีด้วยเพราะผมไม่มีขาย นะครับขอบ15 นิ้วกว้าง5 นิ้วครึ่ง นะครับ5 1/2นะครับก็คือ5 นิ้วครึ่งนั่นเองนะครับ15ก็คือขอบนะครับเวลาเราดูล้อแท้นะครับเราดูแค่2อย่างนี้หลักๆนะครับแต่อันดับหนึ่งที่ต้องดูคืออย่างที่ผมบอกไปตรา Honda Motor นะครับถ้าเป็นล้อ Honda นะครับอันนั้นคือบอกว่าเป็นล้อแท้ส่วนไอ้ที่ผมให้ดูเป็นอันดับ2ก็คือเป็นสเปคของล้อนะครับหรือขนาดของล้อนั่นเองนะครับเพื่อที่เราจะได้ล้ออย่างที่เราต้องการนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกล้อมันมีทั้งขอบ15และ16ถ้าท่านไม่ดูตรงนั้นท่านจะไม่รู้เลยว่าล้อเป็นขอบเท่าไหร่ถ้าท่านดูไม่เป็นนะหรือไม่รู้ว่าลายเนี้ยติดมามันเป็นขอบเท่าไหร่เช่นอะไรเช่นเวลาท่านไปที่ร้านเนี่ยล้อเนี่ยไม่ได้ใส่ยาง ถูกไหมครับส่วนมากขอบแก้มยางจะบอกว่ามันขนาดเท่าไหร่แต่ถ้ายางไม่ได้ใส่ล่ะเอาท่านจะไม่รู้เลยว่าล้อนี้ขอบเท่าไหร่ต้องดูหลังล้อแบบที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะจะบอกอยู่นะครับอยากรู้ว่าหน้ายางกว้างเท่าไหร่ใส่ได้ก็ดูว่าล้อมันกว้างเท่าไหร่ประมาณนั้น นะครับ ตัวนี้นะครับผมล้อพร้อมยางนะครับขายอยู่ไม่แพงนะครับราคาก็อยู่ประมาณสัก 13,500 นะครับ 14,500 เงี้ยแล้วแต่สภาพยาง นะครับเฉพาะยางมิชลินอย่างเดียวนะครับก็จะเป็นหมื่นแล้ว นะครับเฉพาะยางก็เกือบหมื่นแล้วอันนี้เป็นยางมียี่ห้อนะแต่ถ้ายางแบบโนเนมอะไรอันนั้นถูกนะครับผมอันนี้เป็นยางมียี่ห้อคุณภาพการันตี นะครับใส่กับรถที่เป็น Honda 4 รูมาตรฐานได้หมด1 2 3 4นะครับผม4รูมาตรฐาน Honda ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับที่เป็นขนาด4รูนะครับ Honda มีขนาด4รูที่เป็น114มีแค่รุ่นเดียวคือ Accord รุ่นเก่า นะครับเดี๋ยวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วเพราะฉะนั้น
โอ้คนนั้นน่ะที่ชอบรูป
ตัวรุ่นนั้น รถใช้น้อยนะครับไม่ค่อยกังวลแต่ถ้าท่านขับรถรุ่นเก่าเนี้ยไม่แน่ใจว่าใส่ได้ไหมอันเนี้ยท่านทักมาหาเราก่อนได้เดี๋ยวเราขอดูรูปรถหน่อยเดี๋ยวเราจะบอกให้นะครับว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะครับผมหน้าร้านเราจะเป็นเต็นท์สีขาวแดงแบบนี้เลย นะครับผม ร้านอยู่พระรามที่2นะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับเลยซอยเทียนทะเล21มา200เมตรไม่ต้องเข้าซอย นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ นะครับก็สอบถามมาได้นะครับ เรารับเทิร์นของเก่านะครับหน้าร้านมีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับต่างจังหวัดจะส่งนะครับถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาก็ส่งต่างจังหวัด ลูกค้าท่านใดสะดวกมาหาผมก็เดี๋ยวผมใส่ให้ นะครับไม่มีปัญหานะ โอเคครับก็คลิปนี้ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้าอีกนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเรามีน้องมานำเสนอเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ